เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานได้กราบอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส จดใจหยุดนิ่ง ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ไปพร้อมๆกันทั่วโลก จากนั้นจึงได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยทางส่วนกลางได้จัดเตรียมอาหารหวานคาวอันประณีต รสเลิศ และผลไม้นานาพันธุ์ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นการจัดสัมมนาพิเศษ
ห้างไม่เปิดนะ
โดยพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข
เท่านั้นเองให้พวกเรามารอเลย6 โมงเช้า
ได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของมยุรนาวากาศ
ตั้งแต่วันออกพรรษา
พร้อมทั้งแจ้งข่าวการประดิษฐานมยุรนาวากาศ ณ หอฉันคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเป็นการถาวร ทั้งนี้มีกำหนดการเปิดหอฉันคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเพื่อให้สาธุชนได้มาร่วมสั่งสมบุญวันเข้าพรรษา ซึ่งตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 6 นาฬิกา นอกจากนี้ในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 7 สิงหาคม ทางวัดพระธรรมกายจะจัดให้มีพิธีมุทิตาสการะ ผู้สอบได้ประเรียนธรรม 9 ประโยคจำนวน 120 รูป พร้อมทั้งจัดพิธีทอดผ้าป่าสำนักเรียนต่างๆ จำนวน 2,000 วัด พร้อมกันนี้ยังได้กราบนิมนต์คณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้มาเป็นเนื้อนาบุญด้วย ส่วนช่วงท้ายของการสัมมนาเป็นการประชาสัมพันธ์งานบุญกฐินธรรมชัย พุทธศักราช 2565 สถาปนาอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย สร้างบนเนื้อที่กว่า 40 ไร่ แบ่งเป็น 8 อาคารที่เชื่อมต่อกัน มีพื้นที่พักอาศัย 2,211 คน พื้นที่ห้องประชุมจุได้ 3,355 คน รวมพื้นที่ใช้สอย 91,100 ตารางเมตร เพื่อเป็นสถานที่อบรมและหล่อหลอมพระธรรมทายาททุกกลุ่มเป้าหมาย ให้เป็นพระแท้ สำหรับพิธีทอดกฐินของวัดพระธรรมกายในปีนี้ จัดขึ้นในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 6 พฤศจิกายนค่ะ และในวันนี้นะคะก็ยังได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว มาอ่านทบทวนโอวาทพร้อมทั้งให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางการสร้างบารมี และเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องในโลกยุคปัจจุบัน พร้อมทั้งเชิญชวนครอบครัวกัลยาณมิตร ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ภายในครอบครัว และปลูกฝังเรื่องพระคุณของพ่อแม่แก่ลูก เพื่อให้ได้ลูกแก้วที่มีความกตัญญูค่ะ และในช่วงนี้นะคะบุญ News ก็มีรายละเอียดบางส่วนในงานสัมมนาพิเศษ โดยพระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณารกฺโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
งานกฐินปีนี้เนี่ยเราก็จะทำบุญสร้างอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อที่จะเป็นสถานที่ อบรมหล่อหลอมนักบวชที่ถาวรและ เรียกว่าฝ่ายการบวชนี่ไม่ต้องย้ายที่แล้ว ต่อไปเนี่ยจะชัดเจนนะและก็จะมีความสนุกสนานในการที่จะ ชวนบวช แล้วก็เนี่ยแหละสถาปนาพระสงฆ์เกิดขึ้นมา เนื่องจากว่าการบวชเรามีกลุ่มเป้าหมายนี่หลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ก็ได้ทางทีมงานก่อสร้างก็ได้เชิญผู้ที่รับผิดชอบโครงการเนี่ย มาให้รายละเอียดว่าในแต่ละกลุ่มเป้าหมายนี่อย่างไรนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเองก็จะมีสองส่วนส่วนหนึ่งอบรมใหม่ก็คือพระจากนักศึกษาบ้าง มาจากประชาชนทั่วไปบ้างที่เราโครงการบวชแสนเป็นต้น หรือจากผู้นำบุญอย่างนี้ไงซึ่งอยากจะบวชเนี่ยก็อีกกลุ่มหนึ่ง เมื่อท่านบวชแล้ว มีใจอยากอยู่ต่อนึกออกไหม แหมอยากจะอยู่ต่อเนี่ยเราก็ให้ถือว่าเป็นพระนวกะ เป็นพระใหม่คือตัดสินใจแล้วอยากจะอยู่ยาวหน่อย ก็จะอบรมต่อเป็นพระนวกะ ก็จะมีตึกให้พระนวกะอบรมหล่อหลอมอย่างแบบ เต็มที่เลยอย่างนี้ไงและถ้าเป็นนวกะนานๆแล้วเนี่ยนะได้คัดเลือกให้เป็นพระกองร้อยเนื้อนาบุญ ก็จะมีตึกให้กองร้อยเนื้อนาบุญอยู่2ตึกอาจจะเห็น เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะ สร้างตรงไหนอย่างไรเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาชมวิดีโอกันดีกว่าว่าแล้วเราจะลึงกันขนาดไหน อ้าวมาชมอาคาร 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโยกัน ใครอยากจะไปจอคา80 ปียกมือขึ้น สาธุต้องรีบไปรวยนะเพราะเราตั้งใจว่าจะสร้างเสร็จภายใน2 ปี
ครับ
นะ กฐินก็จะเป็นบุญใหญ่นะเป็นกฐินกองใหญ่บุญใหญ่นี่แหละเราปีนี้เราจะสร้างบุญใหญ่กันอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ท่องกันมานานแล้วท่องตามพระอาจารย์นะประนมมือขึ้นนะ จดใจนิ่งๆสักครั้งหนึ่งในชีวิต
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
เราจะต้องเป็นประธานกองกฐินวัดพระธรรมกายให้ได้
เราจะต้องเป็นประธานกองกฐินวัดพระธรรมกายให้ได้
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
เราจะต้องเป็นประธานกองกฐินวัดพระธรรมกายให้ได้
เราจะต้องเป็นประธานกองกฐินวัดพระธรรมกายให้ได้
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
เราจะต้องเป็นประธานกองกฐินวัดพระธรรมกายให้ได้
เราจะต้องเป็นประธานกองกฐินวัดพระธรรมกายให้ได้
ก็ให้ผังนี้ติดพวกเราไปทุกชาติเลยนะกระทั่งถึงที่ถึงธรรมเทิน
สาธุ
ปฏิญาณตนแต่ขอให้ดีใจนะกระทำกฐินแต่ละปีก็เป็นสถาปนามหาเศรษฐีผู้ใจบุญคู่บุญวิชาธรรมกายนะ กิจกรรมเรื่องกฐินปีนี้ก็จะมีวันแรกคือวันธรรมชัย ปีนี้ตรงกับวันเสาร์นะ วันเสาร์ที่27สิงหาคมนี่ไงเราก็มีพิธีทอดพระป่าสมทบกฐินครั้งที่1นะเผื่อบางทีบางคนเนี่ยน่าจะทยอยบุญมาเรื่อยๆก็ได้ ครั้งที่2ก็คือวันครูพ้นพบวิชาพระธรรมกาย ปีนี้ก็ตรงกับวันเสาร์อีกใช่ไหม
ครับ
เสาร์ที่10กันยา
กันยายนครับ
ปีนี้มันมาพร้อมกันเลยเนี่ยวันสลายวันละสังขารคุณยายก็10กันยา
ครับ
แต่วันครูวิชาธรรมกายปีนี้ตรงกับ10กันยานานๆจะมาเจอกันที
ครับ
นะก็คือเป็นการสมทบกฐินครั้งที่2นะ ครั้งที่3ก็วันเกิดหลวงปู่ ปีนี้ตรงกับวัน จันทร์
ครับ
ที่10ตุลาคม138ปี เนี่ยแล้วก็ทอดกฐินเป็น สมทบครั้งที่3แล้วเราก็รวมยอดทั้งหมดเราก็มาเดินวันกฐินกฐินปีนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ต้นเดือน6พฤศจิกายน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วก็มีอะไรอีก4เดือนเต็ม นะให้อยู่ในบุญเยอะๆนะสิ่งแวดล้อมโลกเป็นอย่างไร สถานการณ์อย่างไรก็ให้ลูกหลวงพ่อนี่นะมีบุญเยอะมากๆไปทะลวงสมบัติได้อัศจรรย์เลย
สาธุ
นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ อยากแจ้งให้พวกเราทราบ